ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในวันนี้ โยม เบน ซึ่งเป็นผู้บริหารของ แอททีวีพร้อมด้วย เจ้าหน้าที่ ก็มีกุศลฉันทะ นิมนต์พระสงฆ์ จากวัดสุทธาวาสพอดีรูปหนึ่งเนี่ยท่านไปช่วยปฏิบัติ ศาสนกิจที่วัดพุทธโอเรกอนก็เลยนิมนต์ท่านอาจารย์จากวัด ชาวพุทธมาร่วมในการ เจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ฉันภัตตาหารเพลในวันนี้ ซึ่ง ก็ถือว่าเป็นการบำเพ็ญกุศลฉันทะที่ควรแก่การอนุโมทนาสาธุการเป็นอย่างยิ่ง ในการ บริหารชีวิตของคนเราเนี่ย สิ่งที่สำคัญ ประการหนึ่ง ที่จะช่วยให้การบริหารชีวิตของเรานั้น ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย มีความเจริญ ตามสมควรนั้น ก็คือการทำงาน การทำงานนั้นเนี่ยก็คงจะมี วิธีการแตกต่างกันแต่ละคน แต่ว่าเราจะทำยังไงให้การทำงานนั้นเนี่ย เป็นส่วนที่สำคัญของชีวิต แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่น่าเบื่อหน่ายนะ อันนี้ก็เราจะต้องนำมา พินิจพิจารณา แล้วก็ทำให้มองเห็น ขั้นตอน ของการทำงานนั้น ให้เป็นส่วนสำคัญของชีวิตให้ได้ จนถึงที่เราสามารถที่จะมองการทำงาน เป็นการปฏิบัติธรรม ด้วยยิ่งแล้วเนี่ย ก็ยิ่งจะเป็นคุณประโยชน์สำหรับชีวิตของเรายิ่งยิ่งขึ้น อย่างปราชญ์ ในทางพระพุทธศาสนาของเรา คือหลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยท่านจะบอกว่าการทำงานคือการปฏิบัติธรรม แล้วเมื่อเราพิจารณาดูเราก็จะเห็นอย่างชัดเจนว่าการทำงานนั้นเป็นการปฏิบัติธรรมจริงๆ เพราะว่ามันไม่เหมือนกับการที่เราอยู่ในห้องแลบอยู่ตลอดเวลา นักวิทยาศาสตร์นั้นเนี่ย เวลาเขาจะคิดค้น บางสิ่งบางอย่างที่ จะต้องควบคุม อุณหภูมิบ้าง จะต้องควบคุมเงื่อนไขต่างๆบ้างเนี่ย เขาก็จะไปใช้ ในห้องแลบเพื่อที่จะได้ผล ตามที่เขาต้องการนะ ทีนี้การที่ได้ผลตามที่ต้องการเนี่ย ถ้าหากว่าคนที่เขามีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องเหล่านั้น ก็จะเป็นไปได้ง่าย แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเกิดไปทำในสถานที่ที่ไม่สามารถที่จะควบคุมอุณหภูมิควบคุมเงื่อนไขได้เนี่ย ก็ยิ่งจะยากลำบาก มันเหมือนกับคนที่เขาเป็นทหาร เขาก็จะฝึกในเรื่องของการใช้อาวุธ ในเรื่องยุทธวิธีต่างๆ ที่จะไปใช้รบกับข้าศึก เขาก็คิดว่าการฝึกต่างๆที่เขาได้ฝึกฝนมาจาก ผู้บังคับบัญชาก็ตาม ผู้ที่เป็นครูฝึกก็ตาม เขาก็รู้สึกว่าเขาเป็นผู้ที่มีความสามารถอย่างยิ่งผู้หนึ่ง ทีนี้ พอถูกส่งไปในสนามรบแล้วเนี่ย เขาก็จะรู้ว่า มันมีอีกหลายอย่างที่เขาจะต้องฝึกฝนให้เพิ่มพูนขึ้น ดังนั้นที่อาตมาพูดในเรื่องของการทำงานคือการปฏิบัติธรรมก็คือว่า เวลาเราไปปฏิบัติธรรมที่วัด เราก็อาจจะไป นั่งสมาธิอาจจะไปสวดมนต์อะไรต่างๆ 5 วัน 7 วัน เราก็จะรู้สึกว่าการปฏิบัติธรรมในแต่ละครั้งเนี่ยมันมีความเจริญก้าวหน้า จิตของเรามีความสงบดีนะครับ ทีนี้พอเรามาสู่การ ทำงานในชีวิตจริงของเราเนี่ย เราก็จะต้อง เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆ เกี่ยวข้องกับผู้คน เกี่ยวข้องกับการงาน บางทีสภาวะแห่งความสงบ ที่เราได้จากการปฏิบัติธรรมนั้นเนี่ย เมื่อมาใช้ในการทำงานแล้วเนี่ย มันก็ช่วยเราไม่เต็มที่ ทีนี้เราจะทำยังไงให้ ผลของการปฏิบัติธรรมนั้นเนี่ยสามารถที่จะ ช่วย การบริหารชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มากขึ้นมากขึ้น นี่เราก็ต้อง มาปรับวิธีคิด ในเรื่องของการทำงานของเราว่า เราจะต้อง บูรณาการ ชีวิตของเรา ซึ่งร่างกายที่ประกอบด้วย ร่างกายแล้วก็จิตใจเนี่ย แล้วก็งานแล้วก็ผู้คน ที่เกี่ยวข้องกับเรานั้นเนี่ย เป็น เงื่อนไข หรือว่าเป็นส่วนประกอบ ของการปฏิบัติธรรม ยกตัวอย่างเช่นว่า เราเป็นผู้บริหารบริษัท ก็จะต้องมีงานก็จะต้องมีคน นี่เราจะทำยังไงที่เราจะบูรณาการ งานคนสิ่งต่างๆนั้นเนี่ยให้ประกอบเข้าด้วยกัน แล้วก็นำมาซึ่งความสุขของผู้ที่ทำงาน ในขณะเดียวกันก็จะได้ผล ของการทำงานนั้นเนี่ยมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็เป็นคุณประโยชน์ต่อตัวเราแล้วก็ต่อสังคม วิธีการนั้นเนี่ยก็คือเราจะต้องบูรณาการ 3 เรื่องเข้าด้วยกันนะครับ ก็คือว่าเราจะต้องรู้วิธีการในการที่จะพัฒนาโครงสร้าง โครงสร้างนี้ก็อาจจะ เกี่ยวกับเรื่องของ สถานที่ที่เราทำงาน อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของกฎระเบียบ อาจจะเกี่ยวเรื่องของวิธีการนะครับ แล้วก็เราก็ต้องพัฒนาตัวเราเอง แล้วก็ต้องพัฒนางาน ทีนี้ในการพัฒนาทั้ง3อย่างเนี่ย เราจะทำอะไรก็ตาม ควรจะต้องมีคำตอบทั้ง3อย่างไปพร้อมกัน โดยเอาตัวของเรานั้นเนี่ยเป็นแกนกลาง นะฮะก็คือว่าเอาตัวของเราซึ่งประกอบด้วยร่างกายแล้วก็จิตใจนั้น เป็น ที่ที่จะใช้สำหรับปฏิบัติธรรมนะฮะแล้วก็ คนที่ทำงานร่วมกับเรา คนนั้นก็อาจจะมี หลายลักษณะนะฮะหลายลักษณะซึ่งจริงๆแล้วการที่คนมีหลายลักษณะนั้นเนี่ย ถ้าเรามองในภาพรวมมองในเรื่องของการปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราจะได้นำมาบริหาร ในเรื่องของวิธีการต่างๆเพื่อให้ได้ผลของการทำงานนะฮะอันนี้ก็จะต้อง มีวิธีการอย่างนั้น ว่าตามที่จริงแล้วเนี่ยเมื่อเราสามารถที่จะบูรณาการ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเข้าได้ดี มันก็จะเป็นผล ให้ผู้ที่ทำงานหมายถึงตัวของผู้ที่ทำงานนั้นเนี่ยมีการพัฒนา มีความเจริญในเรื่องของพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเราก็จะไม่ได้มองแตกแยก ไประหว่างงานกับคนหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับเราเหมือนกับเป็น ที่ที่เราจะใช้มาสำหรับการปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้น มีตัวอย่างบางตัวอย่างที่มีโยมเข้ามา ปฏิบัติธรรมที่วัด ประมาณ3 อาทิตย์นะครับเขาก็รู้สึกว่าเขาปฏิบัติธรรมได้ดีมีความสงบมีความเจริญใจดีแล้วเสร็จแล้วต่อมาเนี่ย เขาก็กลับไปบริหาร เขามีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ทีนี้พอไปบริหารที่ร้านแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่มีเวลาในการที่จะปฏิบัติธรรม อาตมาก็แนะนำว่า คือแทนที่เราจะแยกเวลา ปฏิบัติธรรมกับการทำงานออกจากกัน ซึ่งบางทีเราก็ไม่สามารถที่จะแบ่งเวลาได้เพราะว่าเราทำงานมาทั้งวันเราก็เหน็ดเหนื่อยแล้ว ทีนี้ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะ ทำเอาแนวเอางานของเราเนี่ยไม่ว่าเราจะมีหน้าที่ในการทำงานอะไรก็ตาม เราก็เอางานของเรานั้นเป็นตัวเดินของจิตที่จะเจริญวิปัสสนา นะคือบางทีเราอาจจะเจริญสมถะค่อนข้างยากหน่อยเพราะว่า ในขณะที่เราทำงานนั้นเนี่ยจิตของเราเนี่ยจะต้อง กระโดดไปกระโดดมาเกี่ยวกับเรื่องของความเกี่ยวข้องเรื่องนั้นเรื่องนี้นี่ถ้าหากว่าเราใช้วิธีการในการเจริญวิปัสสนา ก็จะเป็นคุณประโยชน์ต่อเรามากทีเดียว ก็คือว่าในขณะที่เรา ทำอะไรอยู่ในขณะนั้นเนี่ยนะ เราก็มีสมาธิในการทำนะมีการเจริญสติของเราอยู่เสมอมีความรู้เท่าทันต่อสิ่งที่เราทำนี้พอเราไปทำอย่างอื่นอาจจะเป็น ครึ่งชั่วโมงต่อมาหรืออาจจะเป็นหลายนาทีต่อมาเนี่ยเราก็ไปจับสิ่งนั้นอีกนะเพื่อที่จะเป็นทางเดินของจิตของเรานี่ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะทำได้ในลักษณะอย่างนี้เนี่ยเราก็จะได้ผลของงานอย่างเต็มที่ แล้วก็ ได้การเจริญธรรมะด้วย ทีนี้วิธีการเนี่ยที่ทำก็คือว่าเราอาจจะยกตัวอย่างอย่างนี้เพื่อที่จะให้เห็นชัดเจนว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะที่เป็นผู้บริหารนั้นเนี่ย อาตมาก็เข้าใจว่าเราจะต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆอยู่เสมอ บางทีทำเรื่องนี้ยังไม่เสร็จเลย เรื่องนั้นก็เข้ามาอีกแล้วนะทีนี้วิธีการที่เราจะทำยังไงที่จะทำให้ใจของเรามีกำลังมี energy อย่างเต็มที่เนี่ยก็มีวิธีคิดอย่างนี้ก็คือว่า สมมติว่าคุณโยมนั้นสามารถที่จะยกของหนักสักประมาณ 50 ปอนด์นะ จะต้องยกของหนักเนี่ย50 ปอนด์จากตรงนี้ไปวางในที่แห่งหนึ่ง ทีนี้คนอื่นเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเอาตรงนี้อีกสัก 20 ปอนด์ไปด้วย เราก็คงเอาไปไม่ไหวเพราะมันหนักเกินไป วิธีที่เราควรจะทำก็คือว่าเราก็ยกของ 50 ปอนด์นั่นแหละ ไปวางไว้ที่ใดที่หนึ่งที่เราต้องการ แต่ว่าในขณะที่เรายกของ 50 ปอนด์นั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นเลยที่จะต้องไปเป็นความวิตกกังวลกับของ 20 ปอนด์ที่เราจะต้องยกไปทีหลัง ถึงแม้ว่าเราจะเป็นกังวลทั้งเท่าไหร่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราเนี่ยนี่การทำอย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้ใจของเรานั้นเนี่ย ทำสิ่งต่างๆที่เขาบอกว่า ใช้กำลังของ ปัจจุบันนะมาบริหาร ก็คือแทนที่เราจะต้องไปวิตกกังวลกับ 20 ปอนด์ที่เรายังไม่ได้ยกนะซึ่งเราจะเป็นกันมากนะพวกนี้นะ อาจจะกังวลมากเกินไปสำหรับอดีตบ้าง กังวลมากเกินไปสำหรับอนาคตบ้าง ทีนี้ถ้าเราเข้าใจตรงนี้เนี่ย เราก็จะยกของหนัก 50 ปอนด์แล้วก็ไปวางไว้ในที่ที่เราต้องการ แล้วเราก็มาทำใหม่นะฮะที่พูดอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่หมายความว่า พุทธศาสนานั้นเนี่ยไม่ให้เราคิดวางแผนในอนาคต หรือว่าไม่ให้เราพิจารณาถึงอดีต ที่จริงเนี่ยในขณะที่เรากำลังทำเนี่ยเราต้องมุ่งในเรื่องของปัจจุบันให้ได้ ถ้ามุ่งของในเรื่องของปัจจุบันทำความเข้าใจในเรื่องของปัจจุบันได้แล้วเนี่ยเราจะได้ผลอย่างเต็มที่ แล้วก็กำลังของใจเราเนี่ยมันก็จะมี อานุภาพ อย่างเต็มกำลัง ยกตัวอย่างว่าสมมติว่าใจของเรานั้นเนี่ย มีพลังอยู่สัก50 ส่วน เอาแค่ 50 ส่วนก็พอนะ ถ้าหากว่าในขณะที่เรากำลังทำอะไรอย่างหนึ่ง จิตใจของเราเนี่ย วิตกกังวลหรือวุ่นวายหลาย ๆ เรื่อง กำลังของใจที่ว่า50 ส่วนนั้นเนี่ยก็จะถูกแบ่งไป อาจจะแบ่งไปในเรื่องนั้นสัก 20 ส่วน แบ่งในเรื่องนี้สัก 10 ส่วนอะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นผลที่เราทำในขณะนั้นเนี่ยมันก็จึงไม่เต็มที่ อย่างเช่นว่าเราอ่านหนังสือในขณะที่เราอ่านหนังสืออยู่ หรือเราจะต้องใช้สมองในการคิดพิจารณาในเรื่องอะไรที่ละเอียดอ่อนเนี่ย ถ้าจิตเราไม่มีความสงบ มันก็ยากที่จะได้ผลเต็มที่ ทีนี้วิธีการที่เราทำจิตของเราให้สงบ แล้วก็เจริญวิปัสสนาในขณะนั้นเนี่ย มันจะทำให้เราได้ผลอย่างเต็มที่ เพราะว่ากำลังทั้ง 50 ส่วนนั้น หรือว่าอาจจะน้อยกว่านั้นหน่อยเนี่ยมันจะมารวมตัวกัน แล้วก็จะเป็นพลังในการที่เราจะคิดพิจารณา